The ocean. Memories die out too hard. That we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am. 'Cause
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนะครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมซุ้มพลายแก้วพลายมอดนะครับ ตอนนี้ยังเอาไว้บ้านผมเหมือนเดิมแหละครับ เพราะว่าหญ้ายังหลายอยู่นะครับเมื่อกี้พากันเดินมาจากนู่นป่ายูคานู่นนะครับ มาฮอดป่ายูคานี่เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอรับชมกัน จะเอาเล่นน้ำนะครับ จะเอาพลายแก้วแล้วก็พลายธันวามาลงเล่นน้ำบ่ได้ลงหรอกครับ มาอาบน้ำอาบหยังให้
เสียมกับ
นะครับ
เสียมกับตะโขไว้นี่ได้บ่นี่
นี่เสียมอยู่นี่ตะขออยู่นี่ครับเนี่ย
คิดมาเอาตะโขไปนั่น
เนี่ยครับเดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ ไปด้านนู้นก็จะเป็นบ้านบอนนะครับ ด้านหลังผมเพราะว่าเป็นเขตตำบลกระโพเหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านหน้านี่เป็นบ้านผมนะครับ ที่เดินมาตรงนี้เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ ว่าหุ่นและก็ความเป็นอยู่เขาเป็นแบบใดบ้างนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์บ่นะครับ ตอนนี้ก็ที่มองเห็นก็คือแมคโครยืนกินไอ้หญ้าอยู่นั่นอยู่นะครับ เพราะว่าอาบน้ำอาบหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับแม่นอยู่ครับ
หน่อยนั้นมากินข้าวเดียวมันก็อ้วนเลย
นี่แหละครับพลายแก้ว มาแล้วพลายแก้วงาตัด เห็นว่าส้นกระแทกล่มทวนเลยว่าซั่น <laughs> ผมบอกเราเป็นตาอยากหัวนะครับพี่น้องดีนะที่ลุกขึ้น แต่ภาพตอนนั้นนะบ่เป็นตาอยากหัวเลยครับ สงสารแน่นอนบ่รู้ว่าจะลุกขึ้นบ่ลุกขึ้น ตรงนี้ให้โซ่ยาวบ่ให้เขาย่างเร็วนะครับ
มากินน้ำ
พลายแก้วพ่อใหญ่พลายแก้ว มาแล้วมาแล้ว
มา
มีระแวง
ไปยืนอยู่ใกล้มันน่ะมันสิลงเลย อย่ามันลม กินบ่น้ำ
เบิ่งครับเขาจะเฮ็ดจั่งใด จะลงไหม เพราะว่าช้างเขาอายุเยอะแล้วนะครับ จัดไป เต็มเลย
พอแล้ว โอ้ย เบิ่งถั่ว
บ่อยากให้ลงลึกนะครับ เดี๋ยวขึ้นบ่ได้ ถ้าลงลึกเดี๋ยวมีปัญหาอีก เดี๋ยวติดลมนะครับ พ่อใหญ่พลายแก้ว เอามาไว้นี่มีเนื้อมีหนังเลยเนาะ มีบ่แนมบ่เห็นกระดูกนะครับเบิ่ง แต่ก็ตามสภาพเขาอายุหลายแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง
กินหลังเขาเด้ อันนี้บ่อยากกินเนาะ
เป็นแบบใดครับ เหม็นบ่คือจั่งใด
เห็น
อ๋อ
โอ้ย นี่ก็มาฟังพี่วะ ตัวหน่อย ตัวหน่อยไปกิน
อ๋อ ตัวน้อยกลับบ้านเลย
นี่มึงมาทางนี้วะนี่
ลงลึกบ่ได้นะครับ เดี๋ยวติดลม พยายามบอกไว้นะครับ เบิ่งกันไปพลางๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่แก้ว พลายแก้วกันไปพลางๆ นี่ครับ อยู่กับบริเวณบ้านผมนะครับ ตรงนี้
จ้า
เลือก
กั้นกินเองไม่ลง กินน้ำนี่ลาไปอย่างมันบอกกินนี่ลากมันเด้งเขากินถอยแล้วนะ
อ๋อ เด่นเขา
เขาโจกก่อนเด้เห็นเลือดนี่นะ
เป็นแบบนั้นอีกนะครับ ได้กิน ตัวอื่นก็บ่ค่อยอยาก แต่ก็กินนานนะครับ
โอ้น้ำสาดมันไหลลงเด้
แม่นครับ
โอ้ยเนาะ จักชั่วโมงสิอิ่ม
กินนาน <laughs> กินนานเหมือนกันเลย
โอ้ย
ลงบ่ได้ลงบ่ได้ลงบ่ได้เดี๋ยวจม
ถอยถอยถอย มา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 ถอยมา โอ้ยเนาะ
ยังไม่อิ่มพ่อใหญ่บอกว่ายังไม่อิ่ม
ทานให้ก็เข้ากิน
แมนครับเหม็นเนาะ เหม็นกินโต้เขา ตอนแรกอะล่ามไว้นี่บ่ครับ
ถอยถอยอย่าลงไป นี่มาคอขึ้นเลย กูก็นั่งเบิ่งอยู่
<laughs> ปล่อยให้เต็มที่ ปล่อยให้เต็มที่เลย
มันเหม็นบ่นี่มันบ่กิน
แมนครับเหม็นในบริเวณริมๆ
มันบอกกินมาทางนี้นี่มึงจกมาทางนี้เป็นหยังมาทางนี้แล้วมา
ดูดเอาเล็กๆมันว่าเห็นบ่นะ
โอ้ย
เอาเลยเต็มที่
หักหลาย
เริ่มส่งสีอิ่มแล้วนะ
นี่ตามมาฟังนี่แม่มันจะกินได้ โอ้ย พอยัง
พิจารณาอยู่ <laughs> เชี่ยวจะได้ต่อ <laughs> ใจหนึ่งก็อยากลง อีกใจหนึ่งสิเอาต่อบ่เนาะ ลงขึ้นบ่ได้เด้พ่อใหญ่
โอ้ย
อ่ะถอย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 เลย ถอย ไป
เดี๋ยวมันแข่งอยู่เดี๋ยว
บ่ครับ
ขึ้นไปเดี๋ยวสาดน้ำให้ ยังบ่อิ่ม
ต้องให้ใส่เสียง
มันสิเล่นน้ำ
อยากเล่นแล้วเขาสั่งเขามัก
ขึ้นไปเดี๋ยว มันสิได้สาดให้มันน้ำมัน ฮะ แต่ว่าผูกโคกกันได้มันบ่ จังแล้วมึงผูกบ่ มันหอดอยู่หวาหยาทั้งคู่มันกินบ่หมดบ่
ไปแล้วครับ เอิ่นไปเลย เหลืออีกหนึ่งตัว คือ
ไปนานละลายยังเว้นใช้ยัง
ธันวานะครับแต่ธันวาบ่ได้เอาลงน้ำนี่นะครับจะเอาเข้าบ้าน
ต้องเข้ากินที่บ้าน
แม่นครับ ไปแล้วไปแล้ว บ่ได้อาบซ้ำ
โอ้ยคนละมา
บ่ได้อาบซ้ำไปเลยคุณ นะครับบรรยากาศงามๆบรรยากาศ ไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าได้ออกมันกินได้อยู่วะนั่น
กำลังหาที่ผูก ให้อยู่ครับ แต่หม้องนี้ก็ห้อยผูกแล้วแม่นบ่ครับ
บ่นั้นผูกบ่ก่อนผูกยามคืน
เออเห็ นขี้ช้างอยู่นะครับ นี่นะครับ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ไปแล้วพ่อใหญ่ไปแล้ว เดินหากินแล้ว
หาหม้องคืน
<laughs> ย่าน ส้นกระแทอีก นะครับ เพราะว่า ส้นกระแทลุกบ่ขึ้นนะครับ
บ่มันหูมองขึ้นมองต่ำมองสูง
อืม
มันหูมองนั้นหูว่ามันบ่มีหยังบ่
นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ
มันเข้าไปเอาออกมันมา
เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นพายแก้ว ไอ้ตรงนู้นที่เห็นใกล้ๆนี่ก็จะเป็นแมคโคร นะครับ นี่
รักมัดบ่สะ
กำลังหาที่ผูกกันอยู่นะครับ ตอนนี้ ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามเลยบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา โอเค นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมมารับชม พ่อใหญ่พลายแก้วนะครับเมื่อวาน เห็นว่าส้นกันแท่หน้านะครับลมตึงเลยว่า <laughs> ลมทั้งยืนเลยนะครับ เพราะว่า เขาเป็นช้างที่ เดินไวแล้วก็ บ่มีเบรกก็เคยบอกพ่อแม่พี่น้องหลายเทื่อแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะผูกไว้บริเวณนี้นะครับ บริเวณบ้านผมอยู่ตอนนี้ ยังบ่ทันได้เอาเข้าไป ศูนย์ สร้างหรือว่าโครงการคชอาณาจักรอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังให้อยู่บริเวณบ้าน เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นครับ หญ้าธรรมชาติสวยงามนะครับ มีแต่หญ้ามีแต่เฟืองมีแต่ สวยงามนะครับเฮ็ดให้เขาอุดมสมบูรณ์ได้ มาอยู่นี่ ก็คือว่านะครับ บ่เห็นกระดูกบ่เห็นหยังนะครับพ่อแม่พี่น้องคือสุดยอด นะครับ อาหารของเขาเลยล่ะ มีน้ำมีหยังให้กินด้วย โอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่ร่วมเดินทางกันมา ที่ผมเข้ามาอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณปีหนึ่งได้นะครับ น่าจะครบแล้วล่ะครับพ่อแม่พี่น้องน่าจะปีหนึ่งแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ กัน ด้วยดีเสมอมาบ่ว่าแต่สิผ่าน เรื่องดีเรื่องบ่ดี ก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอดขอบคุณหลาย ๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อแม่พี่น้อง คิดสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนานะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้ก็พอแห้งแล้วนะครับ ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ โอเค มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ